ครับ สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องของ Techhangout AUTO และในโอกาสพิเศษครั้งนี้เราได้มาอยู่กับเจ้าตัว FERRARI SF90 STADALE ซึ่งมันเป็น FERRARI ที่แรงที่สุดประสิทธิภาพดีที่สุด รวมถึงใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งเรื่องของ Plug-in Hybrid และก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้มีมูลค่ามากกว่า หกสิบสาม ล้านบาทไทย มันจะมีอะไรสนใจบ้างเราไปดูกันครับ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Techhangout AUTO กันไว้ด้วยนะครับผม ในรุ่นนี้นั้นเราจะมาอยู่กับเจ้าตัว FERRARI SF90 STADALE อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น FERRARI รุ่นล่าสุดที่เป็นระดับ supercar และก็ประสิทธิภาพที่สูงถึงระดับ hypercar ในรุ่นนี้นั้นจะเป็นการพัฒนายุคใหม่ทั้งหมดของทาง FERRARI นะครับ เป็นการปฏิวัติวงการกับปฏิวัติยุคใหม่ของทาง FERRARI จริงๆ เพราะว่าทั้งเรื่องของงานออกแบบและก็ประสิทธิภาพนั้นมีการยกระดับขึ้นมาอีกนะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นั้นแรงกว่าเจ้าตัว FERRARI ก็ว่าได้ ในรุ่นนี้นั้นที่เราเห็นนั้นจะเป็นชุดแต่ง Assetto Fiorano นะครับ จะเป็นชุดแต่งที่ทำให้น้ำหนักตัวรถนั้นเบาขึ้นถึง สามสิบ กิโลกรัม แล้วก็ที่เราเห็นลายคาดพิเศษตรงนี้ครับ มันจะเป็นลายคาดที่เฉพาะในชุดแต่งนี้เท่านั้น แล้วก็เพิ่มตังอีกประมาณ สองจุดแปด ล้านบาทไทยนะครับ เฉพาะลายชุดแต่งสีนี้เท่านั้น เฉพาะสีอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ถือว่าในรุ่นนี้นั้นมีพละกำลังมากถึง หนึ่งพัน แรงม้าทำงานควบคู่นะครับระหว่างเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็ทางมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ทำให้มันเป็น FERRARI ที่แรงที่สุดในตอนนี้ ศูนย์ถึงร้อย แค่ สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น ดีไซน์ในรุ่นนี้ก็ต้องถือว่ามันเป็นการปฏิวัติวงการใหม่จริงๆ ก็คือมันเราจะเห็นดีไซน์ใหม่ๆทั้งหมดทั้งหน้าหน้าด้านท้ายรวมถึงภายในนะครับ ของเจ้า SF90 STADALE นั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของทาง FERRARI จริงๆเราจะเห็นว่าในด้านหน้าเนี่ยครับมันจะเป็นการออกแบบที่เน้นในเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็พยายามทำให้ downforce ของรถนั้นสูงถึง สามร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมจริงๆ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่เน้นในเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็เน้นเรื่องของแรงกดทำให้รถนั้นมีจุดที่เวลาเข้าโค้งขับรถเร็วๆนะครับ มันจะเกาะถนนมากขึ้น แล้วก็เราจะเห็นรูปทรงของตัวรถเนี่ยครับมันจะค่อนข้างแบนและก็เตี้ยมากขึ้น โดยถึงการออกแบบเครื่องยนต์ก็วางด้านกลางนะครับ แล้วก็ทำให้ต่ำขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเดี๋ยวเรามาดูในดีไซน์กันก่อนนะครับ ดีไซน์ในภาพรวมเราจะเห็นว่าในรุ่นนี้มันจะเป็นลายคาดพิเศษนะครับ ซึ่งต้องเพิ่มเงินจากชุดแต่งเพิ่มอีก สองจุดแปด ล้านบาทนะครับ จะเห็นว่าเป็นการทำสีจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นการทำสติกเกอร์หรือมาพ่นทับอะไรทีหลังนะครับ เป็นการทำสีจากโรงงานเลย แล้วมีแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับเป็นสีเงิน แต่ออปชันที่เราจะเพิ่มได้นั้นจะเป็นสีในส่วนของตรงขอบตัวนี้นะครับ สีตรงขอบตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงนะครับสำหรับการชุดแต่งของแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็เลือกได้เลย เดี๋ยวมาต่อที่ตัวไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นการออกแบบที่เรายังไม่ค่อยเห็นในรุ่นอื่นๆของเจ้า FERRARI เลยจริงๆ เป็นไฟหน้ารูปทรงใหม่นะครับ คล้ายเป็นตัว L นะครับแต่วางแนวนอน เพราะในรุ่นก่อนๆนั้นอย่างเช่น เอฟ แปด Tributo ก็จะเป็นแนวยาวอยู่นะครับ แต่ในรุ่นนี้ถือว่าเป็นแนวนอน แล้วก็มีไฟ สาม ขีดตรงนี้เป็นไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ในตัวนะครับ ส่วนไฟใหญ่ตรงนี้ครับมันจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ซึ่งไฟ Matrix แอล อี ดี นั้นจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่เข้ามาทำให้สามารถเปิดปิดไฟสูงได้เองอัตโนมัติ แล้วก็เป็นการเว้นช่องไม่ให้แยงตารถคันหน้านั่นเองนะครับ ก็ถือว่าในตัวไฟหน้าก็ยังมีช่องลมนะครับ เน้นในเรื่องของ Aerodynamic เข้ามาด้วยนะครับ ถือว่าทุกๆจุดของรุ่นนี้นั้นจะเน้นเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เน้นทำให้ทิศทางลมนั้นไม่ไปกวนกับตัวล้อต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อที่ด้านหน้านะครับ เราจะเห็นว่าทั้งช่องล่างทั้งหมดนะครับ จะเป็นช่องดักลมทั้งหมดเลย เพื่อให้กดแรง downforce ให้เยอะที่สุดของรุ่นนี้ แล้วก็วัสดุที่เราเห็นตรงนี้ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย แต่ชุดนี้จะเป็นชุดแต่งที่ต้องเป็นออปชั่นซื้อเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าเรามองเห็นด้านหน้านะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของ FERRARI รุ่นก่อนๆอยู่บ้างนะครับ โดยตรงกลางตรงนี้ครับ เส้นสายมันจะต่อเนื่องขึ้นไปถึงข้างบนหลังคานะครับ ก็ถือว่าคล้ายๆกับเอาดีไซน์ในยุคก่อนผสมเข้ากับยุคใหม่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ก็ผมบอกว่าในรุ่นนี้ถือว่าถ้าดูในภาพรวมนะครับในด้านหน้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ทั้งช่องดักลมด้านบนด้านข้าง หรือว่าด้านหน้ายังคงทำได้ดีเช่นเดิมนะครับ ส่วนของช่องเก็บของในรุ่นนี้ก็ถือว่ายังใจดีให้มาอยู่นะครับ จะเห็นว่าในด้านหน้านั้นแม้จะมีมอเตอร์นะครับผมถึง สอง ตัวในส่วนนี้ เพราะเป็นการขับเคลื่อนล้อหน้าของขุมพลัง อี วี หรือว่า Hybrid นั่นเองเป็นคำว่า Let's E ก็ถือว่าชื่อใหม่ของเจ้าตัว FERRARI รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เห็นว่าวัสดุทั้งหมดตรงนี้ครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็ก็ข้างบนนั้นมันจะเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุดแต่ง Assetto แล้วก็มีบางส่วนที่ต้องเพิ่มจากชุดแต่งด้วยเช่นกัน ในส่วนของช่องเก็บของนั้นก็ต้องถือว่ามันค่อนข้างตื้นมากๆนะครับ ประมาณฝ่ามือเดียวเท่านั้น ก็อาจจะเน้นเก็บของเล็กๆเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าทั้งคันนั้นก็มีช่องเก็บของหลักก็คือแค่จุดนี้เท่านั้น ตรงนี้ครับมันจะเป็นในส่วนของใบสเปคนะครับว่าในสเปคในรุ่นนี้มีการปรับแต่งอะไรยังไงบ้างนะครับที่เป็นเสริมจากตัว standard ในช่องเก็บของพวก hypercar หรือว่า supercar นั้นมันจะไม่ค่อยได้เน้นอยู่แล้วนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ยังถือว่ายังใจดีให้มานะครับ เพราะบางรุ่นนั้นถือว่าไม่มีช่องเก็บของในส่วนนี้มาให้เลย จะเห็นว่าตัวนี้ฉันถือว่าค่อนข้างเตี้ยมากๆ แล้วก็ชายล่างสเกิร์ตด้านจะมีช่องดักลม ถือว่าเป็นการรีดอากาศไม่ให้เป็นบนบริเวณล้อนะครับผมทำให้อากาศนั้นจะหลบตัวล้อทั้งหมดเลย รวมถึงเจ้าตัวครีบฟินตัวนี้ด้วยก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ามาดูที่ตัวล้อกันก่อนนะครับ ตัวล้อนี้จะเห็นว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมด แน่นอนว่าเป็นออปชั่นเสริมที่ต้องซื้อในราคา สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับผมทั้ง สี่ ล้อ เพราะว่าล้อเดิมนั้นจะเป็นล้อ forged นะครับผมปกติไม่ใช่ลายแบบนี้ ส่วนคาลิเปอร์นี้ก็เป็นคาร์บอนเซรามิกเช่นเดียวกัน แต่ในสีนี้ก็ต้องเพิ่มเงินอีกประมาณแสนสองนะครับ ในส่วนของสีเหลืองตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดิมๆนั้นมันจะเป็นสีดำนั่นเองเบรกนั้นจะเป็นคาร์บอนเซรามิกอยู่แล้วไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรนะครับ ก็ถือว่าตัวล้อนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ดูบางเบามากๆ จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ผมก็ใช้ยางมิชลิน Pilot Sport นะครับ ก็ถือว่าขนาดทรงอะไรพวกนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็จานเบรกจะเห็นว่าค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วก็ตัว Scuderia Shield ในตัวนี้นะครับ FERRARI ทุกรุ่นในตัวนี้มันจะไม่ได้มากับตัวรถนะครับ ก็ต้องเป็นออปชันที่เพิ่มเงินประมาณแสนสองกว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่าทุก FERRARI ทุกคันนั้นเราจะเห็นว่าเป็นการติดตั้งแบบนี้ทั้งหมด จนคิดว่าบางทีอาจจะเป็นการ standard มากับรถแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นออปชันที่ต้องซื้อเสริมนั่นเอง เรามาดูกันที่ตัวกระจกมองข้างก็สามารถพับได้นะครับ แล้วก็เป็นตรงที่ค่อนข้างรีดไหลอากาศเช่นเดียวกัน พยายามให้อากาศนั้นไหลออกมา แล้วก็เส้นสายด้านข้างนั้นก็จะมีความต่อเนื่องนะครับ ผมไล่มาด้านหลังนะครับ มาส่วนของตัว Air Intake ข้างๆด้วยนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นออปชันที่ต้องซื้อเสริมจากตัว Sesto Fiorano ด้วยนะครับ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือทาง FERRARI นั้นออกแบบมือจับประตูแบบใหม่ด้วยนะครับผมนี่จะเห็นว่ามันค่อนข้างเรียบเนียนไปกับตัวรถนะครับ แล้วเป็นแบบกลอนไฟฟ้าแล้ว จะเห็นว่าในรุ่นก่อนๆนั้นก็ยังจะมีเป็นแบบโผล่ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ แต่รุ่นนี้ได้พัฒนาขึ้นแล้วก็ทำให้มันเรียบเนียนไปกับตัวรถนะครับ ส่วนวิธีการเปิดก็แค่กดลงไปแค่นี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นการเปิดขึ้นมาเลย ก็ถือว่าเป็นกลอนไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็การเล่นสี two-tone ดำแดงก็ยังคงมีอยู่นะครับ จะคล้ายๆกับรุ่นอื่นๆ หรือว่า LaFerrari ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทำให้ตัวรถนั้นดูค่อนข้างบางแล้วก็เพรียวมากขึ้น รวมถึงตัวชายข้างล่างด้วยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ เมื่อต่อเนื่องมาที่ด้านหลังนั้นหลังจากส่วนตัว Air Intake ตัวนี้แล้วนั้น เราจะเห็นว่ารูปทรงของมันก็ยังค่อนข้างเตี้ยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นการวางเครื่องที่ค่อนข้างต่ำมากๆ ตรงนี้จะเป็นตัวเสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับ เป็นจะเป็นหัวแบบชาร์จไฟฟ้า Type สอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปที่รถไฟฟ้าหรือรถ Plug-in Hybrid นั้นใช้งานกัน เรามาดูที่ตัวล้อด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าล้อนั้นมีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับผมในส่วนของตัวยาง แต่ตัวขนาดล้อนั้นก็เป็น ยี่สิบ นิ้วเหมือนกัน แล้วก็คาลิเปอร์เบรกนั้นจะมีรูปทรงที่แตกต่างจากด้านหน้าด้วย แต่จุดที่ชอบอีกอันนึงนะครับ ให้ดูตรงนี้ดีๆนะครับผมในด้านหลังนั้นจะเป็นครีบรีดอากาศอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เดิมๆนั้นจะไม่มีนะครับผมก็เป็นออปชันที่ต้องมาแต่งเพิ่มในตัวนี้ทำให้อากาศบริเวณด้านหลังล้อเวลาขับเร็วๆนั้นมันจะไม่ปนกันนะครับทำให้รีดอากาศได้ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นรถที่เน้นเรื่องของ Aerodynamic ได้ดีมากๆ เราจะเห็นว่าในทุกๆจุดรายละเอียดนั้นมีการใส่ใจในการรีดอากาศ แล้วก็เน้นเรื่องของ downforce เป็นหลักด้วยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนั้นเราจะเห็นว่าเป็นการออกแบบยุคใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวไฟท้ายเป็นครั้งแรกของทาง FERRARI จริงๆ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นไฟท้ายทรงนี้มาก่อนของทาง FERRARI เลยนะครับ ยกเว้นเจ้าตัว Monza เอส พี วัน ที่จะเป็นไฟท้ายแบบเรียวยาว นั้นจะเป็นรุ่น Limited แต่ถ้านับในเรื่องของ Production Car ต่างๆ นั้นเราจะไม่เคยเห็นไฟท้ายทรงนี้เลย ก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติงานออกแบบทั้งหมดจริงๆนะครับ ถือว่า FERRARI นั้นกล้าทำกล้าแตกต่างมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ เมื่อเรามาดูตรงตูดเป็ดตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นชิ้นคาร์บอนเช่นเดียวกันก็นี่ก็เป็นออปชันเสริมนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือในตัวสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ มันจะ รุ่นอื่นๆนั้นมันจะเป็นการยกขึ้นใช่ไหมแต่ในรุ่นนี้เป็นการกดลงไปครับเมื่อความเร็วสูงๆรวมถึงเป็นการออกแบบที่ทำให้อากาศนั้นไหลออกมาจากตัวเครื่องแล้วก็กดลงไปได้ดีมากๆ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยครับในส่วนของตัวที่ชาร์จไฟฟ้านั้นจะอยู่ในฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับมันก็จะเป็นหัวแบบ Type สอง นะครับก็จะเป็นหัวชาร์จที่ค่อนข้างใช้งานหลากหลายนะครับผมในประเทศไทยรวมถึงทั่วโลกด้วยก็สามารถไปชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ตามสถานที่ต่างๆมันจะเป็นที่สำหรับเติมน้ำมันนะครับผมก็จะแยกฝั่งกันชัดเจนเป็นหัวแบบใหม่แล้วสามารถกดเสียบเข้าไปได้เลยไม่ต้องมีฝาอะไรมาซ้ำอีกรอบคือเหมือนมันยกขึ้นนิดนึงให้มันดูลอยมากกว่าเดิมนะครับและช่องด้านหลังนี้ก็จะเป็นช่องรีดอากาศจากข้างบนหลังคามาข้างล่างด้วยดูในส่วนท่อไอเสียรุ่นนี้นั้นจะเห็นว่าไม่มีการยกตำแหน่งค่อนข้างสูงมากจริงๆนะครับแล้วก็ท่อตรงนี้เป็น black ceramic โดยสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะชอบสีดำหรือว่าจะเป็นสีเทาเข้มต่างๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมเพราะว่าในตัวนี้เป็นชุดแต่งพิเศษนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ด้านล่างนั้นเป็นคาร์บอนทั้งหมดทำให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็ก็รีดอากาศได้ด้วยนะครับจะเห็นว่าตัวครีบเนี่ยครับจะเป็นการรีดอากาศที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับจะมีช่องว่างแล้วก็ช่องทึบสลับกันก็เป็นการออกแบบของ หลักอากาศพลศาสตร์ของเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางมากขึ้นซึ่งในการออกแบบทิศทางอากาศแบบนี้ทำให้ช่วยในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆการควบคุมรวมถึงการขับขี่ที่มันดีขึ้นแบบชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่าในท้ายทั้งหมดนะครับภาพรวมของตัวรถนั้นถือว่าค่อนข้างแปลกตาจาก FERRARI รุ่นก่อนๆเยอะมากๆทั้งตัวไฟท้ายตัวครีบรีดอากาศหรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ก็ตามถือว่าเป็นยุคใหม่ของเจ้า FERRARI จริงๆวัสดุเล็กแซนนะครับผมซึ่งจะเป็นออปชันเสริมเพราะว่าเดิมๆนั้นมันกระจกนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากก็คือในการวางเครื่องที่ค่อนข้างลึกแล้วก็เตี้ยมากๆนะครับคือไม่สามารถเอื้อมถึงหรือว่าชิดกับตัวคนนั่งมากๆก็เพราะว่าในการวางออกแบบแบบนี้ทำให้จุดศูนย์ถ่วงของตัวนี้มันค่อนข้างต่ำแบบคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับผมก็ไม่ออปชั่นตัวเครื่องยนต์และก็น้ำหนักรถนั้นเบาขึ้นด้วยนะฮะ ตัวเครื่องยนต์นี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ที่เราคุ้นเคยเลยก็ได้รางวัลกันเยอะมากๆทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฮบริดทั้งหน้าและหลังนะครับผมทำให้มีพละกำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งพัน แรงม้า แล้วก็ยังมาพร้อมกับแรงบิดมากกว่า เก้าร้อย นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดมากถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และศูนย์ถึงร้อยแค่ สองจุดห้า วิ ทำให้มันเป็น FERRARI ที่แรงที่สุด แรงกว่าลา FERRARI รุ่นพี่มันอย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงเจ้าตัวนี้สามารถขับในโหมด อี วี โหมด หรือว่าโหมดไฟฟ้าได้มากถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร รวมถึงความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการขับเคลื่อนล้อหน้า ถือว่าเป็น FERRARI ที่มีการใช้งานระบบไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็เร็วมากๆรุ่นหนึ่งในตอนนี้ ทำให้มันเป็น supercar ที่มี สมรรถนะสู้กับ hypercar ได้อย่างสบายมากๆนะครับตัวของทาง FERRARI ที่กล้าปฏิวัติหลายๆอย่างทั้งเทคโนโลยีการขับเคลื่อน และก็ระบบเกียร์ที่เป็น Dual Clutch แปด จังหวะด้วยนะครับ ถือว่าประสิทธิภาพนั้นไม่แพ้รุ่นอื่นๆในตอนนี้เลยนะครับ เปิดประตูก็ง่ายๆครับ เป็นกลอนไฟฟ้าเราแค่จับตรงนี้ เนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นที่เปิดประตูแล้วแค่จิ้มเข้าไป มันก็จะเด้งออกมาเลยนะครับ เป็นกลอนไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว แผงประตูกันก่อนเลยนะครับ ต้องเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี้สวิตช์เปิดประตูครับเป็นแค่กดแค่นี้นะครับผม มันจะเป็นกลอนไฟฟ้านะครับ แค่กดเข้าไปประตูก็จะเด้งขึ้นมา ส่วนนี้ก็เป็นพวกเปิดฝากระโปรงหน้าน้ำมันต่างๆนะครับ ผมจะมีช่องเก็บของมาให้นิดๆนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้เป็นคาร์บอนด้านนะครับ ผมผสมกับคาร์บอนเคลือบแบบ glossy ก็ถือว่าพยายามใช้คาร์บอนทุกส่วนของตัวรถทำให้น้ำหนักรถเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็เห็นในส่วนของตัวกาบข้างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เขียนว่า Assetto Fiorano ซึ่งเป็นชุดแต่งที่ต้องเพิ่มเงินประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทนะครับทำให้เป็นคาร์บอนในหลาย ๆ ส่วนรวมถึงช่วงข้างล่างด้วยนะครับก็ถือว่าบอกเลยครับว่าเป็น Assetto Fiorano สำหรับการขึ้นไปนั่งดูนะครับว่าจริง ๆ ตัวนี้ครับเนื่องจากมันเป็น supercar ที่เป็น hypercar ด้วยอาจจะทำให้การขึ้นลงนั้นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอมีพื้นที่อยู่บ้างนะครับนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับก็ถือว่าโอเคครับอยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้เข้ายากมากเกินไปหรือพวกแบบ hypercar พวกนั้นเลย เราเข้ามาสู่ในตัวรถแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่จริงๆครับ เพราะว่าไม่เคยเห็น Ferrari รุ่นไหนที่มันกล้าออกแบบขนาดนี้นะครับ ทั้งเรื่องของวัสดุงานออกแบบหน้าจอปุ่มสัมผัสทั้งหมดนะครับ เรามาที่ตัวเบาะกันก่อนเลยนะครับ ตัวเบาะตัวนี้มันจะเป็นเบาะสปอร์ตนะครับ ซึ่งออปชันเดิมจะเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมกับ memory ในรุ่นนี้นั้นจะเป็นเบาะคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ปรับโดยมือนะครับ manual ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าระยะต่างๆนั้นค่อนข้างโอเคครับผมในรุ่นนี้ ทั้งตัวเบาะและก็ตัวพวงมาลัยต่างๆ ก็สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอิสระพอสมควรนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าในรุ่นนี้นั้นการนั่งต่างๆตำแหน่งนั้นค่อนข้างเตี้ยมากๆนะครับ เพราะว่าพวก hypercar พวกนี้จะเป็นทำให้จุดศูนย์ถ่วงนั้นค่อนข้างต่ำจริงๆ ตัวเบาะนั้นค่อนข้างกระชับ แล้วก็เป็นคาร์บอนหุ้มหนังนะครับ ผมเป็นบางส่วนนะฮะเรามาที่ตัวพวงมาลัยกันเลยนะครับ ผมจะเห็นว่าพวงมาลัยรุ่นนี้นั้นจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเป็นครั้งแรกของทาง Ferrari เลยก็ว่าได้ ทั้งปุ่มไฟเลี้ยวนะครับ ปุ่มโทรเข้าโทรออกการตั้งโหมดต่างๆ หรือว่าปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ก็เป็นระบบสัมผัส แต่มีปุ่มหนึ่งนะครับที่ทาง Ferrari นั้นยังคงเอกลักษณ์ไว้ก็คือปุ่ม Manettino ในการปรับโหมด Race โหมด Wet อี เอส ซี Off พวกนี้ยังคงเป็นปุ่มแบบ mechanic ต่างๆนะครับผมไม่ใช่สัมผัสก็ถือว่ายังคงเอกลักษณ์ไว้จุดหนึ่งนะครับในเรื่องของปุ่มต่างๆของทาง Ferrari ทำให้ทุกอย่างทุกการควบคุมนั้นอยู่บนพวงมาลัยนะครับนี่ดูครับปุ่มปรับเกียร์ Paddle Shift ต่างๆ ก็อยู่บนพวงมาลัยทั้งหมด เรือนไมล์นะก็จะเห็นว่าเป็นดิจิตอลหมดเช่นกันนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆ เพราะว่าไม่เคยเห็น Ferrari ใช้หน้าจอโค้งเป็นดิจิตอลทั้งหมดแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะเพราะว่าในรุ่นก่อนก็จะมีเรือนไมล์ตรงกลางที่เป็นเข็มวัดรอบที่เป็นแบบ mechanic อยู่นะครับแต่ในรุ่นนี้ Ferrari กล้าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเป็นดิจิตอลถือว่าต้องชื่นชมนะครับเพราะว่ากล้าเปลี่ยนแปลงทำให้ภายในของมันสามารถสู้รุ่นใหม่ๆ ตัวอื่นค่ายอื่นได้แบบชัดเจนแล้วก็สวยกว่าเยอะมากๆนะครับ การปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆ นั้นก็จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่า ในรุ่นก่อนๆเราจะไม่เคยเห็น Ferrari รุ่นไหนที่มันเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งวัสดุด้านแล้วก็วัสดุแบบเงา รวมถึงตรงนี้ครับนี่อันนี้เป็นจุดพิเศษเลยครับ SF เก้าสิบ Stradale ก็เป็นชื่อรุ่น Scuderia Ferrari ครบรอบ เก้าสิบ ปี แล้วก็ Stradale นั้นแปลว่าถนนนะครับ ก็ถือว่าทุกชื่อนั้นมีความหมายอย่างหมดเลยนะครับ แล้วก็ในตัวนี้จะเป็นจอดิจิตอลด้วยนะครับผมถ้าสำหรับคนข้างๆคนขับนะสามารถดูข้อมูลความเร็วต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้ววัสดุนั้นก็เป็นบุนุ่มทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่าเป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยในรุ่นนี้โซนกลางกันบ้างดีกว่านะครับ จะเห็นว่า คอนโซลกลางตัวนี้มันจะเป็นที่วางแก้วนะครับ ที่วางของนิดๆหน่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส นะครับผมแล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้สามารถกดใช้งานได้ แล้วก็ออกแบบตรงนี้ครับ ตัวเกียร์เนี่ยครับเห็นว่าเฮ้ยมันดีไซน์ย้อนยุคมากๆ แต่ผสมความทันสมัยอยู่นะครับ เป็นกดตัว R ถอยหลัง Manual Auto นะครับ แล้วก็ Launch Launch Control คือออกตัวเร็วที่สุดนะครับ เห็นว่ามันมีเอฟเฟกต์ไฟสวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมถือว่าเอ้ยอันนี้สวยมากนะฮะเทียบกับตัวสะพานเกียร์ตัวก่อนก็ถือว่าตัวนี้ออกแบบได้ดีมากๆ แล้วก็มีโครเมียมสวยงามนะครับ เป็นสวิตช์กระจกนะครับต่อจากนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เราเห็นนั้นไม่ใช่โลโก้ธรรมดานะครับ มันคือกุญแจรถนะฮะนี่ซ่อนได้เนียนมากๆ แล้วก็เป็นกุญแจที่ออกแบบได้สวยมากๆนะครับ ในครั้งนี้มีความแตกต่างจากเดิมเยอะมากๆแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนนั้นก็จะเป็นกุญแจสีแดงนะครับที่ต้องเสียบก่อนแล้วค่อยกดสตาร์ทนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางยังมีที่เก็บของมาให้พร้อมที่ชาร์จแบต Apple CarPlay ต่างๆ ก็มีมาให้นะครับผมตรงนี้แต่จะไม่มีที่ปิดอะไรมาให้นะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าในส่วนของภายในนั้น มีความสวยงามทันสมัยแล้วก็ล้ำยุคมากกว่า Ferrari ทุกรุ่นที่เคยมีมาจริงๆ ก็อย่างที่บอกไปว่าทุกอย่างนั้นเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด รวมถึงการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะครับ แตะค้างเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยครับมันก็จะสตาร์ทแล้วถือว่าเป็นระบบที่ทำได้ดีมากๆนะครับ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์แรงมากๆ แล้วก็สตาร์ทง่ายจริงๆนะครับผมนี่ เนี่ยครับถือว่าแรงจริงๆเลยนะครับผมในรุ่นนี้ เนี่ยส่วนการดับเครื่องนั้นก็แค่แตะปุ่มสตาร์ทเท่านั้นนะครับ คือเป็นระบบสัมผัสล้วนจริงๆนะครับในรุ่นนี้ แล้วก็อยากให้ดูนิดนึงครับในส่วนของเบาะตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าด้านหลังของตัวเบาะเนี่ยครับมันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย โดยสามารถดึงตรงนี้ได้นะครับนี่ เนี่ยครับตรงพื้นหลังตรงนี้ครับมันจะเป็นคาร์บอนทั้งหมดทั้งชิ้นจริงๆนะครับ คือไม่มีส่วนไหนที่เป็นวัสดุพลาสติกธรรมดาเลยอันนี้ก็ต้องเป็นออปชันที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วข้างบนก็มีช่อง เก็บร่มนะครับ เรียกว่าช่องเก็บร่มก็ว่าได้ เพราะในส่วนของเก็บของนั้นมันไม่มีแล้วนะครับ ในส่วนของภายในจริงๆเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นปกติของพวกรถยนต์ hypercar นะครับ ในเรื่องของช่องเก็บของก็จะค่อนข้างน้อย เน้นเรื่องการขับขี่แล้วก็สมรรถนะจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นภายในที่สวยงามมากๆในรุ่นนี้ ครับนี่ก็เป็นพรีวิวคร่าวๆของเจ้าตัว Ferrari SF เก้าสิบ Stradale นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็น Ferrari ที่กล้าออกแบบกล้าปฏิวัติทั้งเรื่องของระบบเทคโนโลยีเครื่องยนต์งานออกแบบไฟหน้าไฟท้ายรวมถึงภายในที่ใช้ระบบสัมผัสทั้งหมดด้วย ขอชื่นชม Ferrari ครั้งนี้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ด้วยนะฮะที่กล้าใช้งานระบบ Plug-in Hybrid เข้ามาในส่วนของรถ supercar แบบนี้ และทางเราก็ต้องขอขอบคุณทาง Cavallino Monster ประเทศไทยนะครับที่เชิญเรามาพรีวิวเจ้าตัว Ferrari SF เก้าสิบ Stradale ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสำหรับช่อง Techhangout AUTO อย่างมากนะครับก็ถือว่าในคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ Admin Nine ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ